สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับในวันนี้ที่ทางอาจารย์นิคมพรหมรีแสงนะคะ ที่เปิดโอกาสให้กับศูนย์ประสานงาน Holy City Chiang Mai ได้มาสัมภาษณ์ท่านเกี่ยวกับภารกิจ Holy City Chiang Mai นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นขออาจารย์ช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ผมชื่อนิคมพรหมรีแสง ก็พระเจ้าเรียกให้เป็นคนบุกเบิกตั้งคริสตจักร และตั้งคริสตจักรมาสี่คริสตจักร และทั้งสี่คริสตจักรก็มีศิษยาบาลทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ผมไม่ไม่เป็นศิษยาบาล ไม่ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการอะไรสักอย่างหนึ่งในคริสตจักร คริสตจักรที่สี่นี้ด้วยนะครับ ก็เป็นเหมือนสมาชิกธรรมดา แต่โดยการทรงเรียกของผมเป็นผู้ประกาศที่พระเจ้าเรียกให้ไปบุกเบิก และก็ไปสอนไปท้าทายในต่างประเทศในเรื่องการบุกเบิกและตั้งคริสตจักร เช่นในพม่าในกลุ่มวาแดงด้วยครับ และก็ในประเทศจีนที่ไปสำรวจและจะขยายไปถึงทิเบตครับ
ต่อไปก็จะถามอาจารย์นะคะ เกี่ยวกับ Holy City Chiang Mai นะคะ หลังจากที่อาจารย์ก็รับใช้ในคริสตจักรเป็นผู้นำคริสตจักรด้วยเนาะ ก็อยากจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์มีวิธีอย่างไรที่จะขยายแผ่นดินของพระเจ้า
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือว่าขั้นแรกคือสร้างคนบนพระวจนะ จะทำอย่างไรให้เขาหิวกระหายในพระคำของพระเจ้า ถ้าเทศเทศพระคำ หนุนใจจากพระคำ แก้ไขปัญหาชีวิตโดยพระคำ แก้ปัญหาคนว่างงานหรือนักเรียนหรืออะไรต่างๆ ที่กำลังเขากำลังเดินกับพระเยซูคริสต์เนี่ย เราสร้างเขาตอบเขาแก้ไขเขาด้วยพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้น และการขยายเกี่ยวกับนิมิตนั้นคือผู้นำจะต้องทุ่มเท และก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ถ่ายทอดอุดมการณ์แห่งแผ่นดินสวรรค์ลงไปในชีวิตของคนเหล่านั้น ทำให้เขาดูเช่นพระเยซู เพื่อจะได้เป็นแบบอย่าง และก็ท้าทาย คนที่ติดตามเหล่านั้น เขาจะกลับกลายเป็นสาวก และเขาก็จะทำหน้าที่แทนเราต่อไปและหลายครั้งหลายคนเขาจะทำได้ดีกว่าเราอีกเยอะแยะ เป็นพระพรมากกว่าเราเยอะแยะก็ขอบคุณพระเจ้า
ค่ะ แล้วก็อยากจะถามอาจารย์อีกข้อหนึ่งก็คือเราก็จัดงาน Holy ปีนี้เข้าปีที่เก้าแล้วนะคะ งาน Holy City Chiang Mai เนี่ยมีอิทธิพลกับคริสตจักรท้องถิ่นอย่างไรนะคะ แล้วก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างที่เกิดขึ้นกับคริสตจักรต่างๆในความคิดเห็นของอาจารย์นะคะ
โอ้นั่นเป็นคำถามที่ดีครับ เพราะว่ามันเป็นการจุดไฟแห่งพระวิญญาณ พระเจ้ากำลังเทไฟแห่งพระวิญญาณพระเจ้ากำลังจุดสตาร์ทขึ้นมาเหมือนกับพลุที่มันสว่างไสวในกลางคืนอย่างนั้นแหละ คือในช่วง สองพันแปด ความกระตือรือร้นของคริสตจักรในเชียงใหม่ก็มีอยู่บ้างระดับหนึ่ง
ค่ะ
และ เพราะมันผ่านช่วงคศสองพัน คศสองพันมาก่อน แล้วรู้สึกว่าคริสตจักรก็รู้สึกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ในปีคศสองพันได้มองย้อนหลังนะครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าเออมันไม่ได้สำเร็จมีอะไรต่างๆสิ่งที่สำเร็จก็บ้างมีเล็กน้อยเวลานั้นคนเชียงใหม่คริสตจักรเชียงใหม่จะร้องเพลงอนุชนจะร้องเพลงกันว่า จะอะไรไปสู่เป้าหมายในปี สองพัน ร้องกันไปทั่วทุกคริสตจักรนะครับหลังจากนั้นก็เมื่อครบพศสองพันมันไม่ได้เป็นดังเป้าหมายก็เริ่มรู้สึกว่าระสำระสายอ่อนแอไปบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
ดังนั้นประกอบกับมีงานทั้งงานอวยพรเชียงใหม่และมีนักเทศอะไรบ้างที่พอเข้ามาบ้างเล็กน้อยนะครับที่เข้ามาประกาศอะไรต่างๆมีการฟื้นฟูและโดยเฉพาะ Holy City นี่ครับก็เป็นตัวหลักอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่มาจุดไฟแห่งพระวิญญาณได้เกิดขึ้น
อืม
แล้วก็เป็นการชาร์จแบตเตอรี่ทั้งผู้นำด้วยนะครับก็เราได้มีโอกาสไปฐานร่วมกันอะไรพวกนี้มันทำให้เป็นการชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็เรื่องการอธิษฐานตีห้า
ค่ะ
ก็ผมก็ทำมาโดยตลอดอย่างนี้นะครับแต่ว่า
ค่ะ
เราคุยกับเพื่อนผู้รับใช้ไม่อายไม่ขายหน้ากันนะเราคุยกันเพื่อนหนุนใจกันบางคริสตจักรไม่มี ไม่ไม่ค่อยมีอย่างนี้แล้วก็เมื่อทาง Holy City ได้ได้ ดำเนินการเรื่องนี้เหมือนจุดไฟขึ้นมา เป็น background เป็น outline อะไรก็ได้นะชี้นำขึ้นมาถึงหน้าจุดนี้ก็ทำให้บางคริสตจักรเริ่มเริ่มมีการอธิษฐาน ตีห้าด้วยนะครับเป็นความหิวกระหายนะไม่ความจริงเราไม่ได้มาเกี่ยวกับสไตล์เกาหลีหรือเลียนแบบเกาหลีนะครับแต่เกาหลีนั่นมาจุดไฟให้เราเราก็ต้องขอบคุณพระเจ้านะครับที่จากไทยเราที่จากในเชียงใหม่ของเราด้วยนะเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะสำหรับคำถามต่อไปนะคะก็คืออยากถามอาจารย์ว่าอาจารย์มีคำแนะนำอะไรให้กับ Holy City Chiang Mai ไหมคะถึงครั้งต่อไปถึงวิธีการจัดหรือว่าวิธีการอธิษฐาน
ก่อนอื่นก็คือรายการ ในรายการของ ของ Holy City ที่ดำเนินไปเนี่ยก็เคยมีการแนะนำกันมาบ้างอยู่แล้วแล้วก็ เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ คือครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่ปีคศสองพันแปดมาเนี่ยแล้วมีการแสดงอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
ผมเข้าใจครับเพราะการแสดงมันเป็นการที่จะดึงคนเข้ามาเช่นนักดารานักร้องหรือการแสดงศูนย์วัฒนธรรมต่างๆของพี่น้องเกาหลีนะเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ทีนี้เมื่อเรา
ค่ะ
เรามีกันทุกๆปีนะก็ขอให้การแสดงนั้นน้อยลงเพื่อจะเน้นเข้ามาจุดการอธิษฐาน เอาเสียจริงๆเลยก็รายการก็ให้ให้สิ่งต่างๆให้น้อยลงไปและให้เน้นการอธิษฐานให้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ
แต่ต้องขอชมเชยนะครับว่าเรื่องรายการนั้นก็น้อยลงน้อยลงนะครับ
ค่ะค่ะข้อสุดท้ายนะคะก็คืออยากถามอาจารย์ว่าในฐานะที่อาจารย์เป็นผู้นำศาสนาท่านหนึ่งนะคะอาจารย์อยากจะหนุนใจพี่น้องคริสเตียนไทยของเรายังไงนะคะที่เขาจะลุกขึ้น ที่จะร่วมกันที่จะอธิษฐานเพื่อเมืองของเขาอย่างนี้นะคะอาจารย์
ครับผมเข้าใจในคำถามตรงนี้ <coughs> ผมขอย้อนไปคำถามเมื่อกี้เรามันเชื่อมโยงกันตรงนี้หน่อยหนึ่งว่า เราก็ดีใจที่ทีม ทีมงานของ Holy City ได้ไปเยี่ยม แนะนำหนุนใจตามคริสตจักรต่างๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ดีมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นการปลุกกระชับมิตร
ค่ะ
มันอะไรต่างๆเนี่ยคือเรื่อง fellowship กันได้ดีมากขึ้นแน่นขึ้นนะครับฉะนั้นเราก็ทำสิ่งเหล่านี้ต่อไปดีมากครับ ในฐานะที่ผมก็เป็นผู้นำ คนหนึ่งนะครับ ผมก็อยากบอกว่า งานเหล่านี้ คนหนึ่งคนใดทำก็ไม่ไหว
ค่ะ
องค์การหนึ่งองค์การใด องค์กรคริสตจักรหนึ่งคริสตจักรใดหน่วยงานหนึ่งหน่วยงานใดทำเองไม่ได้ ก็ต้องร่วมผนึกกำลังกันทำและโดยเฉพาะผมเห็นจุดหนึ่งที่คริสตจักรไทยเรายังขาด ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมพูดตรงไปอย่างนี้ว่าคริสตจักรไทยเรายังขาดเรื่องนี้ เรื่องพันธกิจ mission หรือการส่งมิชชันนารีออกไป หรือประเทศไทยจะเป็นศูนย์ส่งมิชชันนารีนะครับ อย่างน้อยผมเห็นจุดประสงค์ของของ Holy City มีเรื่องหนึ่งที่เป็นใจความสำคัญของของกิจการบทที่หนึ่งข้อแปดหรือมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อที่สิบแปดถึงยี่สิบเนี่ยครับพูดถึงพันธกิจ mission อยู่ด้วย เพราะทุกปีเขาจะท้าทายว่าใครอยากจะเป็นมิชชันนารีอันนี้คือสิ่งที่ผมต้องโดดเข้ามาร่วมงาน และให้ความร่วมมือเท่าที่ผมจะทำได้ เพราะว่าอันนี้คือหัวใจที่ประเทศไทยเราต้องการ เชียงใหม่จะต้องส่งประเทศไทยต้องส่งมิชชันนารีออกไป และเวลานี้เราคิดอะไรเท่าที่ทำบ้างเรายังมีประปรายกันอยู่ แต่ Holy City คนเกาหลีได้มาสตาร์ทในเรื่องพันธกิจ mission ซึ่งเป็นหัวใจของผมและเป็นหัวใจของพระเยซูคริสต์ครับ สิ่งเหล่านี้ผมให้ A บวกไปเลยครับ
ค่ะสำหรับศูนย์ประสานงาน Holy City Chiang Mai ก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ที่เปิดโอกาสให้กับเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์ท่านเกี่ยวกับ
อาเมน
พันธกิจนิมิตและก็ Holy City Chiang Mai ต่อไปนะคะก็ขอบคุณอาจารย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์
ครับต้องขอบคุณทาง Holy City นะครับ
ขอบคุณนะคะ